สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการวัยรุ่นเคลียร์ใจค่ะ พอดแคสต์ที่จะเป็นเหมือนเพื่อนคุยช่วยเคลียร์ปมในใจให้วัยรุ่นนะคะ วันนี้อยู่กับมีนาค่ะ
และผมมาวินครับ
เอาล่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะคะ เรื่องของการจัดการความคาดหวังค่ะ ทั้งของตัวเองแล้วก็ของคนอื่นด้วย
ครับ หรือถ้าในแวดวงจิตวิทยา อาจจะเรียกว่าเป็นเรื่องของช่องว่างความคาดหวังหรือ expectation gap นะครับ แล้วก็อาจจะเกี่ยวกับการทำงานของสารในสมองอย่างโดพามีนด้วย
อืม น่าสนใจค่ะ งั้นเริ่มกันเลยดีกว่า ความคาดหวังนี่จริง ๆ มันคืออะไรกันแน่คะ
คือมันไม่ใช่แค่ความหวังเฉยๆนะ แต่มันเป็นเหมือนความเชื่อลึกๆของเราว่าสิ่งต่างๆ เนี่ยมันควรจะเป็นยังไง หรือคนอื่นควรจะทำยังไงกับเรา
อ๋อ ค่ะ เหมือนเป็นภาพในหัวที่เราสร้างไว้ล่วงหน้า
ใช่ครับ ซึ่งความคาดหวังพวกเนี้ยจริง ๆ มันก็มีพลังขับเคลื่อนเราได้นะ ให้เราตั้งเป้าหมายทำอะไรต่าง
ใช่ค่ะ แต่ก็นั่นแหละ ถ้ามันไม่สมจริง หรือแบบไม่สมเหตุสมผล หรือบางทีเราไม่ได้สื่อสารออกไปให้คนอื่นรู้เลย
ๆ ครับ อันนั้นก็สร้างปัญหาทำให้เราหนักใจได้เหมือนกัน
แล้วเรื่องสมองล่ะคะ ที่บอกว่าเกี่ยวกับโดปามีน
อ๋อครับ อันนี้น่าสนใจมาก คือพอเราคาดหวังอะไร สมองเราจะหลั่งสารที่ชื่อว่าโดปามีนออกมา
ค่ะค่ะ เคยได้ยินค่ะ
ครับ มันทำให้เรารู้สึกตื่นเต้น มีแรงจูงใจอยากจะไปให้ถึงเป้าหมายนั้น
แต่ว่า
แต่พอเราผิดหวังหรือผลลัพธ์มันไม่เป็นไปตามที่คาดเนี่ย ระดับโดปามีนมันจะดิ่งลงทันทีเลยครับ
อือหือ ตกฮวบเลย
ครับ นี่แหละครับคือคำอธิบายทางเคมี ว่าทำไมเวลาเราผิดหวัง เราถึงรู้สึกแย่มากๆ รู้สึกเฟล รู้สึกดาวไปเลย
เข้าใจเลยค่ะ แล้วเหมือนเคยได้ยินว่าเรื่องเซอร์ไพรส์เนี่ย มันจะยิ่งกว่าอีกเหรอคะ
ใช่เลยครับ อันนี้น่าทึ่งมาก คืองานวิจัยบางชิ้นบอกว่า รางวัลที่เราไม่ได้คาดคิด ไม่ได้คาดฝันไว้เนี่ย กลับกระตุ้นโดปามีนได้แรงกว่ารางวัลที่เราคาดหวังไว้อยู่แล้วซะอีก
โห จริงด้วย เหมือนเวลาได้โบนัสแบบไม่รู้ตัวมาก่อน มันจะรู้สึกดีใจกว่า เงินเดือนขึ้นที่เรารู้อยู่แล้วอะไรแบบนั้นเลยนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันก็นำไปสู่สิ่งที่เรียกว่าช่องว่างความคาดหวัง
ก็คือความแตกต่างระหว่างโลกในหัวที่เราคิดไว้ กับความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นจริง
ครับผม ซึ่งช่องว่างตรงนี้แหละ ที่เป็นตัวการสำคัญเลยของความทุกข์ ความไม่พอใจในชีวิตเราหลาย ๆ อย่าง
ๆ แล้วความคาดหวังที่ไม่สมจริงมันมาจากไหนได้บ้างคะ แบบว่าทำไมเราถึงคาดหวังเกินจริงไป
โอ้ มีหลายปัจจัยเลยครับ ที่เห็นชัด ๆ เลยก็โซเชียลมีเดียสมัยนี้ใช่ไหมครับ เราเห็นแต่ชีวิตดีๆ ภาพสวย ๆ ของคนอื่น
ค่ะ ก็เผลอเอามาเปรียบเทียบกับตัวเอง
ครับ หรืออาจจะเป็นแรงกดดันจากสังคม จากคนรอบข้างที่ตั้งมาตรฐานความสำเร็จไว้สูง
อืม แล้วก็มีเรื่องธรรมชาติของคนด้วยใช่ไหมคะ ที่แบบว่ามักจะมองโลกในแง่ดีเกินไปหน่อย
ใช่ครับ เรียกว่า OptimismBias คือเรามักจะเชื่อว่าอนาคตจะต้องดีกว่านี้แน่ ๆ พอไม่เป็นแบบนั้นก็เลยผิดหวังง่าย
แล้วผลกระทบของมันนี่ไม่ใช่แค่เรื่องอารมณ์เสียใจผิดหวังใช่ไหมคะ
ไม่ใช่แค่นั้นครับ มันไปไกลกว่านั้นได้เยอะเลย ทั้งเรื่องอารมณ์ที่อาจจะรู้สึกคับข้องใจ ผิดหวังมาก ๆ หรือบางทีก็หมดไฟ burnout ไปจนถึงซึมเศร้าได้เลย
โห กระทบความสัมพันธ์กับคนอื่นด้วยแน่ ๆ เลย
แน่นอนครับทำให้ตึงเครียดได้ง่ายมาก แล้วบางทีร่างกายเราก็ตอบสนองไปด้วยนะครับ เหมือนกับเราสูญเสียอะไรไปจริง ๆ อาจจะมีอาการนอนไม่หลับ เครียดลงกระเพาะอะไรแบบนี้ได้เลย
ฟังดูหนักเหมือนกันนะคะเนี่ย ขอพักเบรกตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ ถ้าใครกำลังฟังวัยรุ่นเคลียร์ใจอยู่ แล้วรู้สึกว่า เนื้อหามันโดนใจ อยากเป็นกำลังใจให้พวกเรา ก็แค่ง่าย ๆ เลยค่ะ กดไลค์กดติดตามช่องทางที่ฟังอยู่ได้เลยนะคะ แค่นี้ก็ช่วยฮิวใจทีมงานได้เยอะมากๆแล้ว จะได้มีแรงมานั่งเคลียร์ใจให้ทุกคนฟังกันไปอีกนานๆเลยค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะคะ
ครับผม
เอาล่ะ กลับมาต่อกันเรื่องวิธีจัดการค่ะ พอเรารู้ที่มารู้ผลกระทบแล้วเนี่ย เราจะรับมือกับมันยังไงดีคะ เริ่มจากจัดการความคาดหวังของตัวเองก่อนไหมคะ
ได้ครับ หัวใจสำคัญเลยที่หลาย ๆ แหล่งข้อมูลพูดตรงกัน คือเรื่องของการตระหนักรู้ในตนเอง หรือ self awareness
อืคือต้องรู้จักตัวเองก่อน
ใช่ครับ ต้องเข้าใจจริง ๆ ว่าความต้องการของเราคืออะไร จุดแข็งจุดอ่อนข้อจำกัดของเราอยู่ตรงไหน อะไรที่เราทำได้ อะไรที่อาจจะเกินกำลังเราไป
ค่ะ พอรู้จักตัวเองแล้วขั้นต่อไปคืออะไรคะ
ก็คือการตั้งเป้าหมายที่สมจริงและยืดหยุ่นครับ ไม่ใช่ตั้งเป้าแบบเพ้อฝันหรือตึงเป๊ะจนเกินไป
หมายถึงว่าให้แบ่งเป้าใหญ่ ๆ เป็นขั้นเล็ก ๆ ที่พอจะทำได้จริงอะไรแบบนี้ไหมคะ
ใช่เลยครับ แล้วก็เน้นไปที่ความก้าวหน้ามากกว่าความสมบูรณ์แบบนะครับ ไม่จำเป็นต้อง perfect ทุกอย่าง แต่ให้เห็นว่าเรากำลังเดินไปข้างหน้า
แล้วก็ต้องพร้อมปรับเปลี่ยนแผนได้เสมอด้วยใช่ไหมคะ เพราะบางทีสถานการณ์มันก็เปลี่ยน
ถูกต้องครับ ชีวิตมันไม่แน่นอน ต้องยืดหยุ่นได้
อันนี้คือการจัดการกับตัวเอง แล้วถ้าเป็นการจัดการความคาดหวังที่เรามีกับคนอื่นล่ะคะ อันนี้ยากเลย
ครับ อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการสื่อสารที่ชัดเจนครับ
ต้องคุยกัน
ใช่ครับ ต้องกล้าบอกความต้องการ ความคาดหวังของเราออกไปอย่างตรงไปตรงมา แต่ก็ต้องเปิดใจรับฟังความต้องการและความคาดหวังของอีกฝ่ายด้วยนะครับ
ค่ะ เพราะถ้าไม่พูดออกมา มันก็จะกลายเป็นความคาดหวังที่ไม่เคยพูดออกมา ซึ่งอันตรายมากในความสัมพันธ์เลยนะคะ เหมือนเป็นระเบิดเวลาเลย
ใช่ครับ มีคนเปรียบเทียบว่าเป็นเหมือนฆาตกรเงียบในความสัมพันธ์เลยทีเดียว
โห แรงเหมือนกันนะคะ แต่ก็จริงค่ะ
แล้วก็มีอีกเรื่องที่สำคัญมาก ๆ ครับ คือการกำหนดขอบเขตที่ดี หรือ healthy boundaries
การสร้างกำแพงให้ตัวเองเหรอคะ
ไม่เชิงกำแพงครับ แต่เป็นการรู้ว่าเราจะให้หรือไม่ให้อะไรแค่ไหน ต้องกล้าที่จะปฏิเสธในสิ่งที่มันเกินกำลังเรา หรือสิ่งที่จะมาเบียดเบียนพลังงานหรือสุขภาพจิตของเรามากเกินไป
อ๋อ เพื่อปกป้องตัวเองไม่ให้แบกรับความคาดหวังของคนอื่นจนเราไม่ไหว
ถูกต้องครับ เป็นการดูแลตัวเองอย่างหนึ่ง
สรุปแล้วการจัดการความคาดหวังนี่มันเหมือนเป็นการสร้างสมดุลอยู่ตลอดเวลานะคะ ทั้งการเข้าใจตัวเอง การตั้งเป้าหมายให้พอดีพอดี แล้วก็การสื่อสารกับคนอื่นให้ชัดเจน
ใช่เลยครับ เป็นกระบวนการที่ต้องทำอย่างต่อเนื่องเลย
ถ้าคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้ก็น่าจะพอเห็นภาพ แล้วก็อาจจะใจโล่งขึ้นมาบ้างแล้วนะคะ
ครับ ถ้าใจโล่งแล้วก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์ กด subscribe และก็ถ้าคิดว่ามีประโยชน์อาจจะแชร์ไปให้เพื่อนๆ ที่อาจจะกำลังต้องการคนเคลียร์ใจเหมือนกันก็ได้นะครับ
ใช่เลยค่ะ ตอนหน้าเราจะพาไปเจาะลึกเรื่องอะไรต่อ อันนี้ต้องรอติดตามกันนะคะ บอกเลยว่าน่าสนใจแน่นอน
ครับ หรือถ้ามีเรื่องไหนที่อยากให้เราหยิบมาคุยเป็นพิเศษ ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับ เราอ่านทุกข้อความแน่นอนครับ
งั้นวันนี้พวกเราไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้ากับรายการ
วัยรุ่นเคลียร์ใจ
วัยรุ่นเคลียร์ใจ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ